สวัสดีครับท่านผู้ชมครับทรูชั่นขอนำท่านผู้ชมมาชมการถ่ายทอดสดฟุตบอลไทยลีกหนึ่งคู่ทรูแบงค็อกเล่นที่ทรูสเตเดียม ต้อนรับการมาเยือนของทางระยอง เอฟ ซี นะครับวันนี้ในส่วนผู้บรรยายก็จะมีคุณโซเดตมั่นวิมลและผมอัชพงศ์ศรีมารับหน้าที่ผู้บรรยายครับ
ที่บ้านทรูแบงค็อกนี่ชนะไป สี่ต่อหนึ่ง ส่วนเลกแรกครับ บี ยู บุกไปชนะถึงถิ่นระยอง สามต่อศูนย์
เกมเริ่มเจ้าถิ่นชุดแดงบุกจากซ้ายไปขวาฝ่ายเคลียร์เริ่มเล่นก่อนนะครับ อิโตะย้อยมาได้ขึ้นโค้งแล้วฉลับตรงนี้ไม่ตรงกรอบครับว่าจะเข้าทำทางระยอง เกือบได้ลุ้นเลยนะครับแล้วฟ้องว่าไปฉลับทางฝั่งของทรูแบงค็อก
อืม คลาสเดียวกัน บอลเนี่ยไปโดนเอเวอร์ตันแหละครับจากจังหวะหม่งของทาง เดียโกซิวา
มาที่วีรเทพเลือกวางมาครับมาของทางซิปโควิสงัดแล้วก็ปลายมือโอ้โหกรกฎอ่าลูกนี้ว่า ปัดได้ปลายมือนะครับ
ไม่ล้ำนะครับ
โอ้โห
แล้วประเด็นคือเดี๋ยวต้องดูว่าจะได้เตะมุมหรือเปล่าเพราะจริงๆเนี่ย ดูมุมนี้จะเห็นไหมครับ
ปลายนิ้วแล้วครับของทางกรกฎเห็นตรงนี้ครับเห็นว่าโดนนะครับ
นี่
ลูกเตะมุม เลือกมากลางนี่ขึ้นโขกแล้วก็หนึ่งศูนย์แล้วครับโอ้โหที่ทางระยองขึ้นนำ ก็เป็นจอห์นแฮมินนะครับได้โขก
โหเอาละครับ ผู้มาเยือนครับได้ประตูออกนำก่อนครับจากลูกตั้งเตะ โอ้โหแล้วหมดสิทธิ์เลยครับปฏิวัติ เป็นประตูแรกของ มิดฟิลด์ชาวเกาหลีใต้คนนี้ด้วยนะครับเตะมุมนะครับที่เรมาเปิดมาโอ้โหขึ้นหม่งได้ก่อน เกมรับของฝั่งทรูแบงค็อกเลยครับ จริงๆฝั่งทรูแบงค็อกไม่ได้ขึ้นเลยซะด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าเป็นสองผู้เล่นของระยองครับข้างหน้านี่เป็น จอห์นแฮมินครับแล้วก็มีสเตนิโออีกคนหนึ่งโอ้โหแล้วหม่งดีมากนะครับกลายเป็นบอลที่มัน เข้าแทบจะสามเหลี่ยมเลยครับปฏิวัตินี่ได้แต่ยืนมองครับ
เลือกมาเสาสองให้กับเอเวอร์ตันได้โขกย้อนมันย้อยหลุดออกหลังเลยครับ
เปิดมาค่อนข้างแรงนะครับ
ขยับไม่เปิดครับ ย้อยมามาหาทางสุพรรณจะโดนไม่เต็มครับว่าสุพรรณเออเลยยังตีเสมอไม่ได้
บอลมันโค้งเข้ามาหาสุพรรณเลยนะครับได้หม่งก็จริงแต่ว่า โดนไม่ดีเท่าไหร่ครับบอลมันตกพื้นแล้วก็เด้งข้ามคานออกไป
โค้งมากลางติดเอเวอร์ตันหัวแถวสองลูซิโรออกไปที่เรือม้าใหม่ เรือมาเบิ้ลเบิ้ลมาลุยเสาแรกอาก็จังหวะจังหวะของทางลวินโมอองให้ให้แล้วปักแป๊กทุกทีไปมาแล้วซัดทีนี้ก็สุดท้ายไม่ได้ครับโอ้โหโอ้ดิโก้ซิวา
อืม
แต่มีลำหน้า
ครับ
มีธงลำหน้าไปแล้วครับปสองเรือมาเก็บได้ให้มาใหม่เอา ทางเซนิโอ โซจูเนียร์ทางขวามาแล้วอาทิตย์มาตรงนี้มีตัวสองมีตัวสองแล้วก็สองศูนย์แล้วครับโอ้โหโดยทางลวินโมอองเอาแล้วครับระยองทิ้งห่างออกไป
โอ้โห สวนกลับมาแต่ละทีนี่น่ากลัวจริงครับแล้วรอบนี้ทำสำเร็จครับ โอ้โหเกมของทางระยองที่ใช้วิธีการสวนกลับเร็วครับและตัวเลือกเกมรุกด้านบนเนี่ยมันมีเยอะจริงๆครับวันนี้มาเนี่ยสองหน้าคู่นะครับเซริโอให้กับอาทิตย์ตอนแรกเหมือนจะจับยาวแล้วแต่โอ้โหเจ้าตัวก็ยัง เร็วพอครับที่จะจิ้มบอลหนีทางด้านของอาหารครับ นี่ครับ ตักข้ามอาหารมาแล้วแล้ววินนี่โอ้โหยิงเร็วเลยนะครับ ฝั่งของปฏิวัตินี่ก็ ขยับหลุดตำแหน่งไปนะครับเพราะว่าดักตั้งแต่จังหวะแรกที่บอลเซตเข้ามา พยายามที่จะปัดแล้วนะครับจริงๆนี่ก็ติดปลายมืออยู่นิดนึงครับแต่ว่าโอ้โหบอลมันแรงครับ
อาหารทุ่งไกลมา ทางเสาสองลูกนี้บอลกดชกแล้วจังหวะซัดตีไข่แตกได้ของทาง มามุดเอ็ดแหละครับ
อืมอะไรครับอาวุธ ทุ่มไกลของอาหาร สำเร็จแล้วแหละครับ ด้วย ไม่มีใครถึงบอลเลยนะครับก็รวมไปถึงจังหวะการตัดสินใจออกมาของทางกรกฎด้วย นี่ครับบอลมาหลุดมาถึงมามูดแปรตูมเดียวด้วยซ้ายเข้าไปเลยครับ โอ้โห ชยาวัฒน์เองก็เตะไม่โดนนะครับ
วิรเทพ ชัยวัฒน์ โยกเข้าในมาโยกแล้วเปิดเปิดมาเจลาดี้ ตรงตัวของทาง กรกฎแล้วครับยอพลิกเองทีนี้เปิดติดบล็อกแล้วตรงนี้เคลียร์ได้ของทางแล้วก็จบครึ่งแรกเลยครับ
เกมที่ True Stadium นะครับ Friday Night ของ Revo Thai League ทรูแบงค็อกยูไนเต็ดครับตามหลังระยองอยู่หนึ่งประตูต่อสอง
ออกไปหารุ่งรัตน์ ให้ซิลโควิช ซิลโควิช กระชากแล้วเปิดโค้งมาลูกนี้ได้โคกเจ้าต่อติดเซฟตัวซ้ำไม่มีใครครับโดยเคลียร์มาโดยทางลูเซโน่แล้ว บอลทุ่งทูเป็นคอกแล้วครับ
ซิโควิชครับเปิดมาแล้วโมงคนเดียวเลยนะครับมามุดแต่ว่าบอลที่ตกพื้นเนี่ยมันก็ไม่ได้ห่างตัวกรกฎด้วย โอ้เดโกซิวานี่ขึ้นไม่ถึงแล้วนะครับ
ลุงรัฐโค้งมาเสาแรกบอกทางเสาสองได้โคกย่องเอเวอร์ตันก็ติดเซฟก็หล่นอีกครั้งครับโอ้โห ยังตีเสมอไม่ได้
ตั้งแต่ต้นครึ่งหลัง มีโหม่งเสยมานะครับจากเสาแรกซึ่งเอเวอร์ตันวิ่งตัวเปล่ามาเลยครับหลุดการประกบมา แล้วสะบัดโหม่งตรงนี้ ติดเซฟของกรกฎที่มาจากเสาแรก
โค้งมาทางเสาสองเอเวอร์ตันลูกนี้ก็ติดบล็อกแล้วดาบสองสุพรรณมาเที่ยวเปลี่ยนทางคุยไปมาเคลียร์ได้ของดิโก้ซู ลิวาครับยังตีเสมอไม่ได้ ทะลุช่องมาหาครับหลุดมาของทางซิปโควิชชิปมาให้จอดจ่อนี่ก็ตีเสมอได้ของทางมาวุฒเอ็ดสองสองกลับคืนสู่เกมแล้วครับ
โอ้โหเหมาคนเดียวสองประตูเลยครับเกมนี้ โอ้ความพยายามของทรูแบงค็อกยูไนเต็ดนี่ โหมหนักตั้งแต่ต้นครึ่งหลังเลยนะครับ ยังอยู่ในไลน์นะครับบอลจากธิติพันธ์ที่ทะลุให้กับทางซิฟโควิช บอลแรกนี่ทำให้เขาพุ่งเข้าไปในกรอบเขตโทษหาจังหวะยิงเองไม่ได้นะครับแต่ก็แก้ไขได้ดีครับกับการตักมาที่เสาสอง มามูดที่ไม่มีใครประกบเลยครับตรงนั้นมงย้อนสวนกลับมาครับโอ้กรกฎพยายามจะเซฟด้วยขาแล้วแต่ก็ไม่ทันเลยครับ
วางยาวมาบอลถึงด้วยถึงทางเซดิโอข้างในรออยู่ข้างในรออยู่แต่ว่าโดนบล็อกไว้ไม่ออกครับเก็บได้ใหม่เตโอให้มาตัวสองโอ้โหบรูโน่ ว่าถ้าเข้ากรอบกันได้เช็คว่าล้ำไม่ล้ำนะครับลุงรัต ลุงรัตโยกโยกแล้วเปิดเปิดโค้งมาเสาสองได้โค้งย้อนสอนแล้วโอ้โหเซฟจะไม่ออกครับตามทางที่พังก็ติดบล็อก ไม่ไปไหนไกลที่พันคุกไปมาแล้วไม่ได้โอ้โหเป็นแค่เตะมุมครับ
โอ้โหเซฟได้ยังไงครับรัฐนะเปิดมาไม่ล้ำหน้าครับ มูเซนโหม่งแล้วโอ้โหปลายเท้าครับ ธิติพันธ์เปิดจังหวะนี้ติดก่อน นี่ครับปลายเท้าซ้ายเลยครับโอ้โหเซฟสุดยอดจริงๆครับกรกฎ เหนือโซนปลอดภัยทันที แล้วก็เก็บได้จนได้นะครับ จบเกมครับที่ ทู สเตเดียมครับ มีสี่ประตูเกิดขึ้นครับทรูแบงค็อกยูไนเต็ดเสมอกับระยองสองประตูต่อสอง